ช่วยเฉลยว่าฉันคือใคร คนที่อยู่ในหัวใจ หรือเป็นคนที่ไร้ตัวตน บอกได้ไหม ก่อนที่ทั้งหัวใจจะแหลก ความไม่ชัดเจนของใครคนหนึ่งอาจทำให้ใครอีกคนเจ็บปวดอย่างชัดเจน
ห้า
บ่อยมาก
สี่สาม
ทีวีพูลใช่ ประมาณนั้น
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
ทีวีพูลนะคะมีโอกาสได้อยู่กับศิลปินนายใช่ไหมคะให้แนะนำตัวกันเลยค่ะว่าชื่ออะไรยังไงบ้าง
ก็ ผมปอร้องนำครับผม
ครับสวัสดีครับผมอนันต์พลทวีเอฟครับกีตาร์ครับ
ไปยังไงมายังไงถึงมาเป็น The Nine ได้เล่าให้ฟังหน่อยหน่อย
ครับครับผมก็จริงๆชื่อวง The Nine นะครับมันมาจากหนึ่งเลยนะครับเหตุผลก็คือเรื่องของความชอบเลขเก้าเนี่ยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเรื่องการชอบเลขเก้านะครับแต่ว่า เหตุผลที่สองก็คือในช่วงที่ผมทำวงตอนแรกนะครับมันจะไม่ได้ชื่อวง The Nine นะครับก็มีเพื่อนๆสมาชิกที่ทำวงด้วยกันนะครับ คือช่วงนั้นมันเกิดความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าสมาชิกในวงจะต้องไปทำหน้าที่นะครับแล้วอีกคนหนึ่งเรื่องเวลาการทำงานไม่ได้นะครับอีกคนหนึ่งแนวทางดนตรีก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้ช่วงนั้นเนี่ยวงก็กำลังจะแยกย้ายกันนะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกในช่วงนั้น คนเดียวแล้วนะครับ ก็มีความคิดที่ว่าช่วงนั้นก็คือ ถ้าเกิดเราหยุดเนี่ยนะครับความฝันที่เราฝันมาตลอดนะครับว่าอยากจะมีวงดนตรีอยากจะมีเพลงของตัวเองมันก็คงจบ จบไปตรงนั้นไม่ได้ไปต่อครับ ก็เลยคิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยจริงเราควรจะก้าวต่อไปนะครับว่าในการทำเดินทางสายนี้ลองดูอีกทีสิว่าถ้าเรามาทำใหม่นะครับมารวบรวมสมาชิกใหม่นะครับ มันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรแต่เราขอทำตามความฝันของเราครับก็เลยมีคำว่าก้าวขึ้นมานะครับก้าวต่อไปก้าวจากจุดที่เป็นอยู่นะครับ ก็เลยนำมาผสมกับความชอบเรื่องของเลขเก้านะครับ ทีนี้ด้วยความที่เป็นชื่อวงนะครับเราก็ใช้ภาษาอังกฤษเข้ามานิดหนึ่งนะครับก็คือใช้คำว่า nine คำว่าเลขเก้านะครับแล้วก็ใช้คำว่า the นะครับมาเน้นว่า the nine นะครับคือเราจะก้าว ดำเนินเส้นทางนี้ต่อไปนะครับเวลาที่คิดถึงชื่อวงแล้วก็เลขเก้าเนี่ยนะครับมันจะมีแรงผลักดัน ค่อนข้างเยอะว่าเราจะมีแรงบันดาลใจในการเดินทางต่อไปนะครับกับเพื่อนๆในวงนะครับเพื่อที่จะเดินทางในแนวทางแล้วก็ความฝันที่นะครับเราชอบต่อไปครับผม
The Nine มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
ครับ
สี่คนครับผม
สี่คน
ใช่
ใช่แต่
แล้วไปยังไงมายังไงถึงมามีนักร้องนำชื่อ น้องปอ
ก็ ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนนี้ผม ก็เป็นนักดนตรีอิสระในกรุงเทพนี่นะครับก็คือเดินสายเล่นไปทั่ว จนวันหนึ่งมันเกิดปัญหาโควิด ก็เลย แยกย้าย ผมก็เลยไปอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็เลยไปเจอพีเอ็ม เราก็เลยได้ลองคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าเราจะมาทำเพลงกันนะ ก็เลย ตกลงกันเรื่องคอนเซ็ปต์เพลง ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เลยตกลงกันก็เลยมารวมกันเป็น The Nine ทุกวันนี้
มั่นใจในเสียงร้องเลยได้เป็นนักร้องนำ
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ที่มั่นใจตัวเอง
นอกนั้นมาจากจินตนาการล้วนๆมาถึงเพลงไป
ใช่ครับผม
ครับ
ยังไงมายังไงมีที่มาที่ไปยังไงคะถึงมาเป็นเพลงนี้
ครับผมเพลงแรกนะครับเป็นนี้เป็นซิงเกิลแรกของพวกเราวง THENINE นะครับก็เล่าเล่าให้ฟังก่อนว่า จริงๆก่อนที่จะเกิดเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ย ในมุมมองของกลับมาในวงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดยากมากนะครับเพราะว่า เรื่องวิธีการทำงานวิธีการคิดนะครับนักแต่งเพลงคนทำดนตรีคอนเซปต์เพลงคอนเซปต์วงนะครับมันจะค่อนข้างที่จะเยอะมากซึ่งเราไม่มีประสบการณ์เลยนะครับ แต่เราก็มานั่งคุยแล้วว่าเราอยากจะทำเป็นเพลงของตัวเองจริงๆนะเพราะด้วยทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็เล่นดนตรีกันก็เล่นเพลงของพี่ๆศิลปินคนอื่นนะครับ เราก็เลย ตั้งเป้าแล้วว่าเราจะมีเพลงแรกด้วยกันนะครับ ซึ่งเพลงแรกด้วยกันเนี่ยก็เป็นปัญหาอีกครับในระหว่างการทำก็คือ จะชื่อเพลงอะไรดีล่ะจะเป็นแนวไหนดีล่ะจะเพลงช้าหรือว่าเพลงเร็วนะครับก็ สรุปจบรวมครับเป็นชื่อเพลงหนึ่งเป็นเพลงช้าครับเพลงแรกที่ออกมานะครับก็ชื่อเพลงว่าคบแบบเปิดเผยครับ ทีนี้เหตุผลเรื่องของทำไมต้องเป็นคบแบบเปิดเผยนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับมันเป็นประสบการณ์ที่ เราไปเจอมุมนี้มานะครับที่เราเคยผ่านมานะครับ การคบแบบเปิดเผยครับมัน มันเกิดได้นะครับในหลายๆวัยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนนะครับ วัยช่วงทำงานหรือว่าวัยที่ อ่าเป็นในหลัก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 อาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถ ไปเจอสถานการณ์อย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งในการคบแบบเปิดเผยเนี่ยนะครับลงรายละเอียดก็คือว่ามันจะมีสองคนที่เป็นคบกันแล้วก็ใช้สถานะนะครับเป็นการที่บอกกันว่านะครับจะมีคนหนึ่งที่รู้สึกมากกว่า
อืม
กับอีกคนหนึ่งที่รู้สึกน้อยกว่า มุมที่เรานำเสนอคือมุมคนที่รู้สึก ที่มากกว่าแต่ไม่ถูกเปิดเผยครับมันเป็นความรู้สึกใช่
ไม่ชัดเจน
ใช่ครับ
ครับไม่ชัดเจน มันเป็นความรู้สึกที่มันบอกใครบางทีมันคุยกับใครไม่ได้นะครับมันมันบอกใครไม่ได้หรือว่ามันต้องถูกเก็บไว้เป็นความอึดอัดมากๆนะครับอย่างที่เราเขียนไปในเพลงนะครับมันก็เลยเป็นมุมหนึ่งนะครับที่เรานำมาเขียนนะครับซึ่ง จริงพวกเรา ทำเพลงนี้ขึ้นมาเราอยากจะสื่อในมุมนี้นะครับว่าจริงๆเราอยากเราอะเคยเจอสถานการณ์นี้นะเราเป็นเพื่อนพวกคุณนะครับถึงคุณจะเจอในสถานการณ์นี้นะครับแล้วคุณอาจจะบอกใครไม่ได้นะครับเรานะครับพวกเราวง THENINE ก็จะเป็นเป็นเพื่อนคุณนะครับที่ว่าเฮ้ยฉันเคยเจอผมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับแล้วเราก็ ต่อสู้ แล้วก็ผ่านประสบการณ์ที่มันอาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างนี้ไปด้วยกันนะครับ
เรียกว่าเป็นกำลังใจ
ใจเป็นกำลังใจให้มากๆใช่ครับ
ให้คนที่ไม่ชัดเจน จะได้เปิดเผย
ครับผม
เรื่องราวของเนื้อเพลงไปมายังไงอย่างที่เล่ากันไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาจากเนื้อส่วนตัวล้วน
<laughs> ก็มาจากส่วนตัวด้วยแล้วก็มาจากมุมมองที่ที่เราเคยเคยเจอเรื่องนี้มาด้วยแล้วเราก็อยากจะแชร์ให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ
ด้วยความที่เราเป็นนักดนตรีกลางคืนแล้วเรา เราเห็นแบบ ความสัมพันธ์แบบเนี้ย ในร้านเหล้าตามแบบชีวิตกลางคืนมันเยอะ
ๆเยอะมาก
ใช่ครับ
ใช้เวลาการเขียนนี่กี่วันกี่คืนคะ
โอ้การเขียนนี้เป็นเดือนนะครับเพราะว่าด้วยบอกว่ามันเป็นเป็นมือใหม่มากๆนะครับมุมมองเรื่องของการเขียนเนี่ยมัน
เป็นเดือน
มันต้องหาข้อมูลเยอะมากนะครับว่าเขียนยังไงแล้วให้คนเขาเข้าใจ ไม่ไม่เยอะไปไม่น้อยไปให้มันพอดีครับซึ่งตอนแรกที่เขียนเนี่ยก็ยังกังวลกันอยู่เลยว่าเอ้ยทำออกมาแล้วเนี่ยคนที่จะมาเข้ามาดูวิวหรือว่าเข้ามาฟังเพลง ห้าพันวิวหรือว่าหลักพันเราก็ดีใจมากๆแล้วจริงๆครับก็คุยกับที่วง
อือหือ
เราก็ดีใจมาก
หลังจากที่เอฟเขียนเนื้อร้องแล้วเราได้ร้องเป็นยังไงบ้างคะ
โดยโดยตรง เนื้อตัวเนี้ย ผมได้อ่านวันแรก เราเคยผ่านชีวิตแบบนี้มาแล้ว
โดนใจอีก
<laughs> ใช่ มันก็เลยแบบสามารถแบบถ่ายทอดได้แบบ อารมณ์เราเหมือนแบบกึ่งโดยตรงนะครับใช่
เหมือนเราโดนกระทำ
ใช่
ไม่เปิดเผย
ใช่
เวลาร้องนี่เราเราดีไซน์ขึ้นมาเองหรือว่ามีคนมาให้คำแนะนำว่าคุณจะร้องไปในแนวไหนอะไร
ดีไซน์เองเลยครับทำทุกอย่างด้วยตัวเองกันหมดเลยใช่
อืม
ก็มีคอนเซปต์ว่า สื่อสารอารมณ์ไปให้ได้มากที่สุดเรื่องสื่อสารของเนื้อเพลงเรื่องของอารมณ์ในเพลงนะครับสื่อสารไปให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ปอกเข้าไปดีไซน์ของเขามา
นอกจากเพลงนี้จะเขียนเอง ร้องเอง เล่นมิวสิกวิดีโอเองด้วย
ใช่
ให้
ให้เล่าให้เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างเป็น
ให้บอกเรา
ความรู้สึกแรก
พระเอก เอ็มวี นะปอเนี่ย
ความรู้สึกแรกคือมันต้องทุกคนอยู่แล้วตื่นเต้น
เพลงปีใหม่
แล้วเราเจอนางเอก เอ็ม วี โดยที่เราไม่เคยคุยกันเลยแม้แต่คำเดียว <laughs> คือแบบ
อืม
มาถึงเอ้าถ่ายแล้วเหรอ <laughs> เอาถ่ายก็ถ่าย แต่ผมจะพูดว่า เอ็ม วี เนี้ยเราได้แรงบันดาลใจมาจาก ก่อนที่เราจะปล่อยตัว เอ็ม วี เนี่ยเราปล่อย Official Teaser ก็คือการที่เราได้ไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาสาวประเภทสองแล้วก็คนวัยทำงาน ว่าคบแบบไม่เปิดเผยของคุณคืออะไร เราก็เลยได้แรงบันดาลใจมาหนึ่งอย่างคือ มันมีความรักอยู่ หนึ่ง ก็คือ จะมีความรักคือผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงคือเขาจะแบบเป็นคนที่แบบมีหน้ามีตาในทางสังคมแต่ผู้ชายก็คือ จะเป็นคนธรรมดาทั่วไป โดยที่เขาจะหาเวลาว่างมาเจอกันสองต่อสองโดยที่ไม่มีใครรับรู้และคนรอบข้างไม่มีใครรับรู้ เราก็เลยได้แรงบันดาลใจอันนี้ มาเขียน
เอาความต่าง
เอ็มวี ใช่ครับ
มาเป็นเพลงนี้
ใช่ครับ
คิดว่าแฟนคลับเนี่ยก็คงจะอยากจะฟังเพลง
คบแบบเปิดเผย
คบแบบเปิดเผย
คบแบบเปิดเผยนะคะไม่ใช่คบแบบไม่เปิดเผย
คบแบบเปิดเผยครับ
อยากให้ เล่นให้ฟัง
ได้ครับ
ได้ครับ
โอเคยกเวทีนี้ให้เลย
ครับยินดีครับ
ขอแบบเปิดเผยช่วยฉันเลยว่าฉันคือใคร เป็นคนที่อยู่ในหัวใจ หรือเป็นคนที่ไร้ตัวตน บอกได้ไหม ที่ทั้งหัวใจจะแหลกสลาย ไม่ชัดเจนของใครคนหนึ่ง ทำให้ใครอีกคน ชัดเจน คำที่เธอเก็บไว้ คำที่ฉันยังรอเธออยู่ คำที่ไม่มีใครได้รู้ มีเพียงแต่ความไม่ชัดเจน ความอึดอัดที่มีเก็บจนล้นหัวใจดวงนี้ บอกกับฉันได้ไหมว่าเราคบกันแบบไหน ช่วยคบแบบเปิดเผยช่วยฉันเลยว่าฉันคือใครเป็นคนที่อยู่ในหัวใจ หรือเป็นคนที่ไร้ตัวตน บอกได้ไหมก่อนที่ทั้งหัวใจจะแหลกสลาย ความไม่ชัดเจนของใครคนหนึ่งอาจทำให้ใครอีกคนเจ็บปวดอย่างชัดเจน ความอึดอัดที่มีเก็บจนล้นหัวใจดวงนี้ บอกกับฉันได้ไหมว่าเราคบกันแบบไหน ช่วยคบแบบเปิดเผยช่วยเฉลยว่าฉันคือใครเป็นคนที่อยู่ในหัวใจ หรือเป็นคนที่ไร้ตัวตน บอกได้ไหมก่อนที่ทั้งหัวใจจะแหลกสลาย ความไม่ชัดเจนของใครคนหนึ่งอาจทำให้ใครอีกคนเจ็บปวดอย่างชัดเจน ช่วยคบแบบเปิดเผยช่วยเฉลยว่าฉันคือใคร เป็นคนที่อยู่ในหัวใจ หรือเป็นคนที่ไร้ตัวตน บอกได้ไหมก่อนที่ทั้งหัวใจจะแหลกสลาย ความไม่ชัดเจนของใครคนหนึ่งอาจทำให้ใครอีกคนเจ็บปวดอย่างชัดเจน ความไม่ชัดเจนของใครคนหนึ่ง ทำให้ใครอีกคน ปวดอย่างชัดเจน
ต้องมีการแบบหลั่งน้ำตาแน่ๆเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วแฟนคลับสามารถที่จะติดตาม ยังไงได้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้สามารถรับชมได้แล้วในช่องทางของ YouTube ก็สามารถพิมพ์เข้าไปเลยคบแบบเปิดเผย แล้วก็ในช่องทางของจุ๊บ Music Application ด้วยครับผม
ในทุกๆ ตามได้หมดเลยครับเพลงเราตอนนี้น่าจะไปไปอยู่แล้วนะครับไปอยู่ในทุกทุกสตรีมเมอร์
ถูกปล่อยไปเมื่อวันที่อะไรอ่ะ
สตรีมมิ่ง เพลงนี้ถูกปล่อยเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมครับอันนี้ครั้งแรกแต่ว่าในระบบเนี่ยประมาณต้นต้นปีครับต้นปีประมาณช่วงเดือนมกรา
เรียกว่าตอนนี้กำลังไต่ระดับความ
คมทุกสตรีมมิ่งเลยครับฝากด้วยแล้วกัน
คาดหวังกับเพลงนี้มากน้อยแค่ไหน
จริงเพลงนี้ความคาดหวังตอนนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความฝันของพวกเราจริงที่เราจะได้ทำเพลงบางครั้งถ้าย้อนกลับไปดูแล้วบางทีในจุดมุมแรกเรายังไม่คิดเลยว่าเราจะได้ทำแล้วเราก็จะได้เป็นเพลงของเราเองแล้วก็มีผลตอบรับกลับมาจากคนฟังนะครับทีนี้พอเพลงตอนแรกที่เราบอกว่าออกมาแค่ ห้าพัน วิวเนี่ยคือที่คุยแล้วคือเราบอกเราคุยแล้วว่าเราจะฉลองห้า ห้าพันวิวเนี่ยเราจะฉลองเราจะดีใจแล้วครับตอนนี้ก็วิวก็เกินไปแล้วแล้วก็มีผลตอบรับกลับมาค่อนข้างมากซึ่งตอนนี้เราไม่คาดหวังเลยเราขอให้เราใช้เพลงนี้เดินทางแล้วก็พาพวกเรานะครับที่มีความชอบในเรื่องของดนตรีแล้วก็มีทิศทางเดียวกันเนี่ยนะครับเดินทางกันต่อไปครับ
ซ้อมๆเซ็นลายเซ็นหรือยังมีแจกแฟน
อ่าครับเดี๋ยวให้ปอพูดเรื่องของความคาดหวัง
ก็สำหรับผมความคาดหวังเราไม่ได้คาดหวังว่าแบบมันจะไปถึงสุดจุดสูงสุดแต่เราคาดหวังว่าเราจะทำให้มันดีที่สุดทุกๆในการออกเพลงครับผม
ๆอืมว่า
เราก็ยังเราก็ยังคงยึดในเรื่องราวที่จะเขียนเพลงเกี่ยวเรื่องราวของความรักอยู่ใช่
เมื่อกี้ภาพของเอ่อความคาดหวังใช่ไหมคะเรียกว่าตอนนี้แบบฝันของเราสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างปลดปล่อยความกดดันไปบ้าง
จริงๆก็มีสองมุมนะครับในมุมแรกหนึ่งก็คือดีใจและมีพอเพลงมีผลตอบรับมาแต่มุมที่สองคือในความกดดันก็เริ่มเยอะขึ้นแน่นอนว่าเราจะต้องทำเพลงออกไปที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพรักษามาตรฐานของเราไว้นะครับแล้วก็ซิงเกิลต่อไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นความคาดหวังว่าเฮ้ยจะจะมีผลตอบรับเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มีความกดดันพอสมควรแต่เราก็คุยกันในวงแล้วว่าเราขอทำตามความฝันนะครับถึงแม้มันจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามันจะไม่ได้รับผลการตอบรับที่ดีมากก็ไม่เป็นไรนะครับเราขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อนำเสนอผลงานของตัวเองนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราจะเป็นเพื่อนแล้วเราก็จะทำงานนะครับที่ดีมาตรฐานของเราไปแน่นอนครับรอติดตามกันได้ครับ
อืมตอนนี้งานประจำทำที่ไหนอะไรยังไงเผื่อแฟนคลับจะได้ตามไปฟัง
โอ้โหหลายที่เลยครับผมก็เอาเป็นในเขตดีกว่าครับก็น่าจะมีบางแสนแปดริ้วชลบุรีสามจังหวัดนี้ครับผมถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้ก็ไปติดตามในแฟนเพจของพวกเรา The Nine ได้ในทาง Facebook ไม่ว่าจะเป็นแบบ TikTok YouTube อะไรอย่างงี้ครับเราเราจะระบุไว้อยู่นะครับ
สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับบ้าง
ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆยอดไลค์นะครับผมก็อยากให้ติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆรับรองว่าผมจะมีผลงานเพลงกันให้ได้รับชมรับฟังอีกอีกไม่กี่เดือนนี้น่าจะได้ชมเพลงใหม่กันครับ
ผมก็จะฝากส่วนของคุณ TVPOOL ด้วยแล้วกันครับที่ให้โอกาสพวกเราเนี่ยนำผลงานพวกเรามานำเสนอนะครับเราขอขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องบทเพลงนะครับ จริงๆมันเป็นความฝันของพวกเราที่ตั้งใจทำมาจริง คือเราบอกได้เลยว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่มันเป็นเส้นทางที่พวกเราเลือกแล้วแล้วเราก็จะร่วมเดินทางไปกับเพื่อนๆในวงทั้งสี่คนนะครับ ก็ขอฝากวง The Nine นะครับแล้วก็ผลงานเพลงของเรานะครับฝากติดตามพวกเราเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนที่เราจะลาไปให้ฟังเพลงเนาะแล้วก็ ทิ้งท้ายด้วยเพลงแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ช่วยคบแบบเปิดเผยช่วยเฉลยว่าฉันคือใครเป็นคนที่อยู่ในหัวใจ หรือเป็นคนที่ไร้ตัวตน บอกได้ไหมก่อนที่ทั้งหัวใจจะแหลกสลาย ความไม่ชัดเจนของใครคนหนึ่งอาจทำให้ใครอีกคนเจ็บปวดอย่างชัดเจน ความไม่ชัดเจนของใครคนหนึ่ง อาจทำให้ใครอีกคน เจ็บปวดอย่างชัดเจน